มีคนบอกว่าอยากดู ข้าวคั่วให้มือบาสนะครับ อ่ะ ให้มือบาสหน่อย โอเค ไม่ให้แม่ เอาดีๆ ดูบาสสอนดีๆ ดู ลุกขึ้น บูธเดี๋ยวนี้สั่งให้ลุกได้แล้วปะ
ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้น นี่ลุกเร็ว
ลุกขึ้นอะไรวะ อะไรคุณลุกขึ้นวะ บาส
ลุก
ทำไมมึงอ้วนจังอะ ลดน้ำหนักได้แล้วนะบาส
ลุกเร็วลุก
อ่ะลุกแล้ว ไงต่อ ไง อะไรคือมือ อะไร มันกัดเหรอ อะไรอะ อะไรอะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไม่สวย บาสมันพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไร รู้มืออะไรไม่รู้ อะไรอะ เอออะไรกัดเหรอ อะไร พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ อ่ะกัดละอ่ะ ไงต่อ
มือหน่อย
ฮะ
มือ
อะไรอะ อะไรตามือ
นี่
อะไรนะ
มือก่อน
อะไรคือมือ ไม่ พูดให้มันรู้เรื่องก่อนดิอ้วน
มานี่ มานี่
อ่ะมา อะไร เราจะไปเปิดประตูให้พี่เจ้าก่อน พี่เจ้า พี่เจ้าบาสมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องมืออะ ทำไมไม่เข้ามาข้างในอะ ออกไปข้างนอกทำสแต็กอะไรคะพี่
ว่า
อะไรเรียกทำไม อะไรนะ ว้าว
นั่งลงก่อนนั่งลง
ขนมได้สปอนเซอร์ไหมล่ะบาส
นั่ง
นั่งแล้ว
นั่งขอมือหน่อย
นะ
เห็นปะ
ได้แล้วแม่ แต่ย่ำอยากกิน เอ้า มึงหาแนวไหนมันกินเลยมึง
แม่
เออ
มา
อ่ะบาส บาส บาส อันนี้ให้มือแน่ๆ บาส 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 บาสสากซ่าวันนี้
เฮ้ย
บาสคั่วข้อ เขาคั่วซ่าวันเนี้ย แกะ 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 แกะ
นั่งลงทีนี้ นั่งลงทีเนี้ย บาสจะให้กิน นั่งลง ลงข้างล่างทีเนี้ย ลงข้างล่าง ลง
เอาลงไป ลงไป ลงไปก่อน
ลงไป
ลงไป
ลงข้างล่าง
ลงไป ลงไป
เออ ลง
นั่งลง นั่งลง
นั่งลง เห็นนั่งลง นั่ง เออ ขอมือ ขอมือ
ขอมือ
ขอมือ เอา
นั่งลง นั่ง
รุ่น รุ่น น้ำรุ่น ได้บ่เอามานี่
มึงจะหมุนไปไหนเดี๋ยวนี้
เอ้ย อย่าใส่ความรุนแรงกับหมากู
มานี่
มึงว่ามีสิทธิ์แตะต้องมัน
ขอมือหาเมียมาเถอะ ให้ขอมือดิ
ให้มือนะลูกให้มือให้มันจบๆเร็วเร็วเราเก่งอยู่แล้ว
เอา
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มือก่อน
ขอมือ
พูดอะไรวะ มากินเถอะไม่ไหวแล้ว
ไม่ เอา
ว่าทำไมใจดำยังวะโอ้
ขอมือก่อน
อ้วนเลย
ขอมือก่อน
จะกินนม
อ่า เออ
ได้แล้วเว้ย ได้แล้ว
อ่ะนี่
นี่โอ๊ยมึงจะมันทำมันปึกคัก เออ
ขนมอะไรเนี่ย รสชาติดีนะบาส ขออีกได้ไหมชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงเล็มก่อน ขออีกทีหนึ่ง บัส อีกนิดนึงบัส
เอาขอมือก่อน ขอมือขอมือ นี่ขอมือก่อน
เออตาส่วน
อ่ะขอมือ
เอาเลยให้มือเขาซี่ลูก
ขอมือนี่
เออไอ้บักนี่มันสอนหมาได้เว้ยไอ้แม่แบบบอกบ้านนี่แม่งมากหมองที่มันแบบว่าหมาตัวไหนมากกับไหมือมันแบบหมามันเข้าใจหมาที่สุดคือบักนี่บ้านมันสันดานหมาแม่งมากมันหมองนี่ละแม่
คู่เลย
อ๋อที่ใส่หมาโอเคอุ้ยแบบเขาถึงหมาจัดอ่ะ เอาอีกดูเอาอีกดู เอาอีกเร็วๆเนี่ยคลิปนี้ก็เป็นแล้วเนี่ยขอมือ
ขอมือ
นั่งอยู่ไม่ได้หรอก ทีนึงทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงลูกให้มือเร็วๆ
อ่ะขอมือ นี่
ขนมขนมอ้างขนมอ้าง
นี่
เออ
อ่ะขอมือ
มือมือมือ มือมือเอ้ยบ้านจับไปแล้ว
ให้สองขางเลย
จับไม่ได้ ต้องจับมือมันเขย่าน้ำ แยกกันรุ่นน้ำครับพี่น้องเอ้ยมาให้มือไปเลย เลยสิเท่าก้อนบ่ได้ให้มือสอนไงมากสอนยากดิ เอาอีก ตาสวดแล้วไอ้จังหวะตาสวดแล้วฟืบนางปั๊บ นางปั๊บ ปึ๊บ ให้มือ ให้มือ เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
เนี่ย
มองมองมองให้มือ
ขอมือ
ให้มือลูกมือมือเด้งขึ้นมือเด้งขึ้น
ขอมือ
มือเด้งมือเด้ง
นี่
นี่ มือเด้ง มองมองขนมมองขนมแล้วยังไงต่อเมื่อกี้ทำยังไงเมื่อกี้ทำยังไงมองแล้วเมื่อกี้ทำไงเมื่อกี้ทำไงเอามือมือมือ
เอาขอมือ
มือ อุ้ยสมาปึกแท้
มึงเริ่มเหรอมึงเห็นมา
หมาปึกปึกแบบมึงอ่ะนะ
ขอมือ
เอามาลูกลูกเอาไหมลูก
นี่
เนี่ยนะต้องใจ ให้มือเห็นบ่ย่ายลุ่นน้ำหน่ะข้างนอกน่ะเร็วมอง มองแล้วนั่งลง
นั่งลง
เบิดมือแล้วมึงมานี่นั่งแล้วสอนนั่งได้แล้วบาสสอนนั่งได้แล้วมือ มือมันงงอยู่ตอนนี้มันงงอยู่มันต้องมัน
นี่ขอมือ
ว่ามึงต้องการให้มันเห็นอย่างไรเนี่ยมันพร้อมคือตอนนี้มันคำสั่งมันเตรียมพร้อมแล้วมึงแค่ขอป้อนข้อมูลเข้าไป
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
แล้วใช้ปากมานี่
ทำไมมันยากจังวะให้มือเนี่ย ทำไมปึกจังวะ เอาใหม่ที่บาสจะพยายามรอบเนี้ย ฮ่าโง่ได้ใครวะกูเนี่ย เอาบาสเอามาเล่นพร้อม พร้อมรอบนี้พร้อม เอาใส่ปากก่อนได้ไหมค่อยให้มือที่หลังบาส
ให้ดมก่อน
โอ้ยหัวชนเล่นแรงนะเนี่ย
อันนี้ เดินมาตรงนี้
อะไร
เอานั่งลงขอมือ
เอามือให้มือลูกทีให้มือ
เอามือก่อน
ให้มือมือ ตาสวดๆไปเอามือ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  ได้แล้วลูกกูให้มือได้แล้วเว้ย นี่แหละครับการสอนหมามันก็ไม่ยากนะครับ มันไม่ยากเพราะผมให้น้องบาสสอนแทนเก่งแล้วครับพี่น้องตอนนี้เริ่มขอมือได้แล้วได้เลยล่ะ สอนแป๊บเดียวอ่ะนี่เอา
เอามาใส่ปากก่อนค่อยให้มือได้เปล่า
เอาให้ดมก่อน
อ่ะ
เอานั่งลง
นั่งลงทีนี้
นั่ง
นั่ง นั่ง
นั่ง
นั่ง ให้มือให้มือเร็วให้มือเร็วให้มือเร็วเร็ว
เอามือ นี่ขอมือ
เร็วเร็วลูกลูก โคตรเก่ง แป๊บเดียว อีกทีนึงอีกทีนึงเทียสุดท้ายเทียสุดท้าย ลูกกูเก่งลูกกูเก่ง บอกอ้วนดักกินขนมต้นนี่ อย่างหนึ่งมันยังกินมันยังกิน
ลงไปก่อนลงไปลง
พูด บอกแกบ้านเด้อหามให้ขนมหวานๆแม่
ไปก่อน
เอาขนมให้หมาวานให้มันเลยปึกมานี่
นั่งลง นั่ง
นั่ง ให้มือ
เอามือ
ให้มือลูกฉันต้องเก่งลูกฉันต้องเก่ง
เอามือ
ที่นี่เราจะเป็นจ้าฝูงให้มือ
ตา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  ตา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 เก่ง เก่งไม่แบง เอาพอแล้วเหรอ
พ่อละบาท
มาให้ได้ทั้งวันนะบัสบัสให้ได้ทั้งวันบัสบัสให้ได้ทั้งวันเลย
เอาลงไปลงไป นั่งลงเอามือ
ก็นั่งแล้ว
เอามือ
เอามือตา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  ได้แล้วครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอมือ8 นาทีนะครับสอน8 นาที ยายภูมิใจหลายตัวลานขอมือได้แล้ว8 นาทีนะครับในการสอนหัดหมา ข้าวคั่วขอมือแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับย่างงามลูกย่างงามนี่มันจีอ้วนมันจีอ้วน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว